ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แพทริเซียตอบกลับแล้ว แพทริเซียโผล่คอมเมนต์ตอบกลับพี่สามีโน้ตวิเศษ หลังเร่งอยากอุ้มหลานแล้ว นางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดโผล่คอมเมนต์ตอบกลับพี่สามีโน้ตวิเศษ หลังเร่งอยากอุ้มหลานแล้ว งานนี้รอได้เลยครับ เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงานแต่งงานของโน้ตวิเศษ แพทริเซียกู๊ดซึ่งภายในงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางครอบครัวทั้งสอง อย่างอบอุ่น ซึ่งงานแต่งครั้งนี้ทั้งคู่ได้วันมงคลเลขสวยอย่าง วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง และในเวลาต่อมาโน้ตวิเศษ แพทริเซียกู๊ดจัดพิธีฉลองมงคลสมรส ณ เดอะบอลลูม คาเพลล่าโฮเทลบางกอก ในธีมสวนอังกฤษ ที่เนรมิตบรรยากาศได้หวานชื่น ท่ามกลางเหล่าบรรดาคนดัง และเซเลบริตี้ที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง ล่าสุดทางด้านพี่สาวคนโต โน้ตวิเศษ โพสต์ข้อความถึงน้องชาย หลังแต่งงานแพทริเซีย โดยได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า Another one of my happiest day ถ้าป๋าอยู่คำที่พวกเราชอบพูดกันบ่อยๆ ป๋าคงมีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นโน้ตเริ่มบทบาทใหม่ของชีวิต ปีหน้าตามสัญญา ขอหลานน่ารักน่ารัก ให้ป้านกเพิ่มด้วยนะจ๊ะ at โน้ตวิเศษ at แพทริเซียกู๊ด and โน้ต Hashtag Happy Wife Happy Life Hashtag แพทโน้ต Hashtag ลงช้าแต่ลงนะ Hashtag ร่างแหลกมาก เพิ่งฟื้น ซึ่งงานนี้ทางด้านโน้ตวิเศษได้เข้ามาคอมเมนต์อินสตาแกรมเอาไว้ว่า Thank you big sister รวมถึงทางด้านแพทริเซียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า Love this so much ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ